ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ มาเจาะ น้ำบาดาลน้ำตื้น ใช้น้ำที่ดูดจากในสระมาใช้ปั๊มชักนะครับ ดูดขึ้นมา มันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่าแดดไม่ค่อยมีแล้ว ตอนเย็นแล้วนะครับ ก็เจาะเล่นๆไปครับ มาขุดสถานที่แล้วก็ ตอนนี้ก็ ลงไปแล้ว ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ คิดว่าตรงนี้น่าจะเจอน้ำ เพราะว่า เคยขุด บ่อมีบ่อใกล้ๆกันนะครับขุดลงไป เจอน้ำนะครับก็เลยเลือกพื้นที่นี้นะครับ สำหรับเสียมแรกนี้ผมใช้เสียม ที่ทำจากเหล็กแหนบนะครับ ขนาด ห้านิ้วนะครับเพราะว่าผมจะลง กันพังสี่นิ้วนะครับลง ไปประมาณสัก สี่เมตร กว่าๆนะครับก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเสียม สามนิ้ว นะครับ ตลอดเลยยาวตลอดเลย ตอนนี้เจาะลงไปแล้ว หนึ่งเมตรกับอีกประมาณสามสิบเซนนะครับ แล้วก็ลงช้ามาก ตอนนี้เจาะลงไปได้ประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ ได้เป็นทราย อ่า มันเป็นทรายละเอียดนะครับทรายขาวๆแดงๆเนาะ ไม่รู้ว่ากล้องมันชัดหรือเปล่า ตอนนี้ก็ เจาะได้เหลืออีกหนึ่งเมตรสุดท้ายครับ ครับประมาณเมตรนิดๆเมตร สิบเมตรยี่สิบนะครับหมดแล้วไปเจอหินครับเสียเวลาตั้งนาน เจอตอนนี้ เจอชั้นของทราย เหมือนทรายก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็เจาะได้ สี่เมตรแล้วนะครับ ท่อสี่เมตรลงไปเป็นท่อกันพัง นะครับ นี่ก็เอาเลื่อย ปาดให้น้ำมันเวลาเป่าเวลาเจาะนะครับให้น้ำมันล้นออกทางนี้นะครับนี่ครับ ที่ผม เจาะลงไป ท่อนนี้นะครับสามเมตร นะครับจะมีข้อต่อ ตรงนี้ นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเมตรนิดๆนะครับนี่เป็นเสียมเจาะ นะครับ เชื่อมไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยแต่ ไม่หลุดครับ แข็งแรงเป็นเหล็กแหนบนะครับ ยังต้องใช้เจาะลงไปอีกนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ถึงชั้นของน้ำ ใส่กันพังไว้ก่อนวันนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเจาะลงวันนี้เลยแล้วไม่เสร็จนะครับ ไม่นี่มันก็ จะทำให้บ่อพัง นะครับ ทรายพังทรายถลุบเข้าไป ก็คือตอนนี้เราเจาะได้เฉพาะในส่วนที่เราเอาท่อนี้ลงไปก่อนครับใน อี พี หน้านะครับ ผมจะเอาเสียมขนาดสามนิ้วนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ เจาะลงไปอีกก็ต้องลุ้นอีกทีว่าจะ ถึง กี่เมตรนะครับ เพราะว่า ถ้าเจอหินก็ลำบากหน่อย แต่ตอนนี้ พอผ่านชั้นหินนั้นไปแล้วก็ ค่อนข้างง่ายครับ ก็ลงไปเรื่อยๆ นี่ครับอุปกรณ์ที่ผม ไม่ได้นำเสนอในคลิปที่แล้วนะครับ มันก็เป็น ปากกา อ่าเขาเรียกอะไร ครีม คอม้าหรือเปล่าครับ มีขนาด หนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้ไว้ เป็นกุญแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เป็นของไอ้ เราเตอร์นะครับ ผมเอามาคลิปนี้ก็ ให้ถึงแค่ใส่กันพัง ใน อี พี นี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ บ้านสวนแสงสุริยาด้วยนะครับนะครับ ตอนนี้กำลังหาแหล่งน้ำ ในบ้านสวนที่ ที่มั่นคงนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ